สวัสดีพี่น้องจ๋าทางช่องนันทพงศ์ลำเพลิน Show Official อีกครั้งหนึ่งเนาะวันนี้เราเดินทางมาถึง ตลาดนวมิตร นะครับ ตลาดนวมิตร นวนครนะครับ พี่น้อง ที่เราจะทำการแสดงวันนี้เนาะสาวน้อยลำเพลินโชว์เดินทางมาหอดมาถึงแล้ว พี่น้องที่อยู่ระแวกใกล้เคียง พี่น้องที่เฮาอยู่ใกล้ๆสถานที่นี่เนาะ ทีมงานของเรามาถึงตั้งแต่7 โมงกว่าๆนะครับ เดินทางออกจากสำนักงานสาวน้อยเพชรบ้านแพง4 ทุ่มพี่น้องจ๋า มาหอดนี่ก็ หาที่พักที่อะไรกัน เดี๋ยวสิให้เบิ่งคร่าวๆเนาะเบิ่งไกลๆว่าที่พักที่อยู่เราอยู่กันอย่างไร หากฝนตกฟ้าฮ้องมาสิอยู่กันจั่งใดสิอยู่แบบใด เดี๋ยวสิพาพี่น้องเข้ามาเบิ่งกันแล้วกันเนาะ พูดไปเบิ่งอยู่ไกลๆพี่น้องพุ่นพากันนอนอยู่นั่นล่ะหม่องส้นหม่องอยู่จั่งซั่นล่ะ เดี๋ยวไปดูอีกที่หนึ่ง นะครับ ทีมงานของเราอยู่ง่ายกินง่ายนะครับ อยู่ง่ายกินง่ายกับแบบสไตล์ ลูกทุ่งหมอลำเฮานี่ล่ะพี่น้อง เนี่ยครับก็จะอยู่กันประมาณนี้เนาะอยู่ใต้ห่มไม้แน่อยู่น้ำหยังแน่จังซี่ บางคนก็นอนอยู่เทิงรถแต่ว่าเทิงรถมันสิฮ้อนจักหน่อยเพราะว่ามาฮอดงานแล้วก็ต้อง ปิดแอร์แล้วก็ดับเครื่องไว้เนาะ เนี่ยครับการเป็นอยู่ก็อยู่แบบง่ายๆแบบนี้นะครับ เดี๋ยวพายางไปเบิ่งสถานที่หม่องตั้งเวทีพี่น้องว่าติกว้างส่ำใด สามารถจุคนได้เท่าไหร่ นี่แหละเป็นรถบัสที่เรา ยานพาหนะที่พาพวกเรามานะครับ รถบัสคันแรกคือพอนั่นนั่งคันนี้ คันที่สองก็จะเป็นคันนี้นะครับบอสโจกับอุ๋งอิงมาด้วยนะครับ คันที่สามกับคุณละต่อต่อกันมาพี่น้อง อ้าวเดี๋ยวยางไปเบิ้ง ไอ้สถานที่ที่เขาสิตั้งเวทีเนาะ สวัสดีครับอาจารย์นักดนตรีทุกท่าน สวัสดีครับ เมื่อยบ่อาจารย์ท่านได้นอนไปเนี่ย
นอนแล้ว
ได้นอนแล้ว
เหลือแต่กินข้าว
เหลือแต่กินข้าว <laughs> อาจารย์น้อยก็ไปหาหม่องกินข้าวเนาะมาถามแม่ครัวซะก่อน แม่ครัวก็สิตั้งบ่แม่นบ่ายเพิ่นบ่ รถเครื่องเสียงเราก็มาถึงแล้วนะครับ รถเครื่องเสียง เดินทางมาจากจังหวัดชัยภูมิทั้งสองคัน รวมทั้งรถเครื่องปั่นไฟนะครับ อันนี้รถเครื่องเสียงสองคันแล้วก็ ทางพุ่น รถเครื่องปั่นไฟมาหอดแล้วคือกัน วันนี้เปลี่ยนเครื่องไฟเครื่องปั่นไฟตัวใหม่นะครับ ตัวที่เคยใส่ประจำ ที่ไปนำทั่วเที่ยวที่แล้วนั่นก็ใส่อยู่กับวงสาวน้อยเพชรบ้านแพงอยู่ตอนนี้ย้ายว่ามาบ่ทันใด สถานที่กว้างพอสมควรนะครับ กว้างขวาง น่าสิหันหน้ามาทางนี้เนาะตรงนี้น่าจะเป็นโรงงานอะไรสักอย่างนี่แหละนะครับ อยู่หลังโรงงานพี่น้อง มันสิมีเดินจอดรถลานจอดรถแล้วก็ ข้างฝั่งนี้ก็จะเป็น ลานโล่งนิดนึง ก็ถือว่ากว้างขวางพอสมควรนะครับ ตั้งเวทีหันหน้ามาทางนี้นะพี่น้อง ตั้งเวทีหันหน้ามาทางตลาด โอ้ ตรงนี้มันไม่ใช่โรงงาน เป็นตลาด แต่กี้ไปถ่ายข้างหน้าตลาดอยู่ครับ ตรงนี้เป็นตลาดนี่แหละ รถเครื่องเสียงเวที อุปกรณ์การแสดง สังกะสีหยังมาพร้อมกันเบิดแล้ว มาฮอดกันเบิดแล้วเนาะพี่น้อง อาจสิเป็นช่องน้อยๆ แล้วก็มาอัปเดตล่าสุดเพิ่น ช่องใหญ่ๆ บางคนเขาก็อัปเดตลงไปแล้วเนาะ ว่ามาถึงกันเรียบร้อยแล้ว ไปเบิ่งสถานที่ตั้งเวทีนี่แหละพี่น้อง ที่พี่น้องเฮาสิได้มาเบิ่ง พี่น้องเฮาเข้ามาก็สิได้อยู่ประมาณนี้เนาะ พอเราตั้งเวทีเสร็จ รถขนเวที รถขนอุปกรณ์พวกนี้ก็จะเคลื่อนย้ายออกไปจอดข้างนอกนะครับ จอดข้างหน้าพู้นละ พู้น จอดข้างหน้านำรถบัสพู้นน่ะ แต่ว่าตรงนี้เอาอุปกรณ์มาลงซะก่อน กว้างขวางครับพี่น้อง ใครที่อยู่ใกล้นวนครนะครับ ใครที่อยู่ใกล้ละแวกนี้ นวนครก็ดี ประตูน้ำพระอินทร์ ปทุมธานี รังสิตนะครับ ก็บ่ถือว่าไกลกันพอปานใด ก็เดินทางมาแป๊บเดียวก็ถึงนะครับ ถ้ามีรถส่วนตัว หรือว่าผู้ใดที่มารถแท็กซี่ก็สะดวกสบาย ทีมงานเราก็อยู่ง่ายกินง่ายจังซี่แหละพี่น้อง มาอัปเดตให้เบิ่งแต่ละหม่องแต่ละที่ไปก็ไม่เหมือนกันนะครับ นี่ก็บ่ค่อยมีฮ่มส้นเพิ่นดอก มีอยู่ฝั่งพุ้นแหละ ตรงนั้นก็จะเป็นห้องน้ำสาธารณะ แล้วก็จะมีต้นไม้ใหญ่อยู่ เวลานอนก็ปูสาดปูเสื่อนอนอยู่ใต้ฮ่มไม้นั่นล่ะ ถ้าฝนตกฟ้าฮ้องมาก็คือสิแม่นแล่นขึ้นรถพี้ล่ะ ถ้าว่าซั่นก็ต้องมาส้นอยู่ในตลาดพี้เนาะ หม่องที่เพิ่นมีฮ่มมีหยัง ตลาดยังไม่เปิดนะครับ ตลาดน่าจะเป็นช่วงเที่ยงไปหาค่ำ เพราะว่าบ่ทันเห็นร้านขายของอยู่ตลาดจักร้านเลย กับข้าวกับปลาถ้ามันกินช่วงนี้ก็คือเข้าเซเว่นอย่างเดียวพี่น้อง ร้านสะดวกซื้อ ก็มีอยู่ร้านสะดวกซื้อพุ้นล่ะ เซเว่นอีเลฟเว่นเราอยู่ข้างหน้าพู้น ตรงนี้จะเป็นหลังตลาดนะครับ มีลานจอดรถ เวลาเพิ่นมาตลาดเพิ่นก็สิมาจอดรถนี่ พ่อค้าแม่ค้าก็กำลังสิเริ่มทยอยมา ก็บ่ทันหลายเนาะ ตรงนี้เป็นตลาดนะครับ อ๋อ เป็นแผงตลาด ก็ถือว่าตลาดยังไม่ใหญ่ ไม่มีของขายเยอะ พุ้นล่ะ ทางหน้าก็สิเป็นเซเว่นอีเลฟเว่น พู้น หม่องหากินข้าวกินน้ำก็ได้ ตลาดเขาก็น่าจะเปิดช่วงบ่าย ไม่แน่ใจเหมือนกัน แต่แผงของขายไม่เยอะเลยอะ เหมือนตลาดฮ้างเลยพี่น้อง เหมือนตลาดร้างอะ นู่นเซเว่นอยู่พุ้นล่ะ อยู่ทางหน้ามันสิมีเซเว่นอีเลฟเว่นอยู่ หม่องหากินข้าวกินน้ำ นี่แหละลานบันเทิงของเฮามื้อนี้นะครับ ที่นวนครตลาดนวมิตร ถ้าผู้ใดมาบ่ถืกก็ตั้ง GPS มาตลาดนวมิตรนะครับ อยู่หลังตลาดนวมิตร ลานบันเทิงสาวน้อยลำเพลินโชว์วันนี้ ความอลังการความม่วนความซื่นของพี่น้องเฮาชาวอีสาน วัฒนธรรมอีสานครับ หมอลำบ้านเฮาหมอลำเพลิน เต้ยเสดิร์ดอีกวงหนึ่งนะครับ ที่มาฝากชื่อฝากเสียงนำพ่อแม่พี่น้องเฮาเนี่ย รถไฟรถอะไร รถไฟแสงสี ก็มาจอดสแตนด์บายแล้วเตรียมลงนะครับ เตรียมลงของ มื้อคืนนี้ก็เคลื่อนขบวนออกมาพร้อมกันนะครับ ไล่ๆกันมา แต่ว่าพวกเวทีพวกนั่งร้านอีหยังเนี่ยน่าสิออกมาก่อนเนาะถึงก่อน โอ้ยหน้าเวทีตรงนี้มันเป็นร้านขายต้นไม้ด้วย เขาสิบ่มายองต้นไม้เจ้ามุนเบิดติมื้อแลง <laughs> อ๋อเป็น ใช่ร้านขายต้นไม้หรือเปล่า น่าจะใช่นะ เป็นพุ่มเป็นพุ่ม แต่ว่าเพิ่นก็เอาผ้าสแลนมากันไว้เป็นเขตแดนอยู่นะครับ คนที่เข้ามาดูเข้ามาชม ก็น่าจะอยู่ประมาณนี้แหละครับกำลังเคลียร์ลานหน้าเวที เอาหินเอาอย่างมาลงอยู่ แต่อยู่น้ำมูนี่ได้เนาะก็มองเห็นทัศนียภาพหน้าเวทีก็น่าจะ เห็นเต็ม 100% ถ้าอยู่ละแวกนี้ระยะนี้เนาะ สังกะสีเขาก็สิแอมประมาณนี้แหละมั้ง สังกะสี สำหรับลานที่มองเห็นอยู่นี่นะครับก็จุคนได้เป็นพันสองพันพู้นล่ะ ก็ไม่ถือว่าแคบนะ กว้างมากพอสมควรครับ แต่ว่าหลังเวทีสิแคบเนี่ยข้างหลังมันเป็นหนองน้ำหลังเวทีน่ะเป็นหนองน้ำ นี่ก็เป็นอีกงานหนึ่งนะครับ พี่น้องที่ สาวน้อยลำเพลินโชว์ของเราออกมาทัวร์คอนเสิร์ต ครั้งที่สอง มามอบความม่วนความซื่น มอบผลงานฝากผลงานกับพี่กับน้อง ชาวอีสานอยู่ทั้งกทมปริมณฑลพรุ่งนี้เราแสดงที่ บางแคนะครับ เขตบางแคเด้อพี่น้องเด้อ ครับวันนี้ก็มาอัปเดตให้พี่น้องเฮาได้ฮู้ส่ำนี้ล่ะพี่น้องทางช่องนันทพงศ์ลำเพลิน Show Official จังได๋ก็ ฝากติดตามฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ช่องเล็กๆนี้ด้วยนะครับ ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ